สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อ ยายนิวเก่าแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีพี่น้องซ้อแอนก็สวยงามค่ะพี่น้องจ้ะ ซ้อแอนแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องเศร้าคิดฮอดกันละบ่ว่าซั่นใหม่พัชรีก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยพี่น้องน่ารักคักพี่น้องจ้าใหม่ เพิ่นก็แซวกันเล่นเนาะพี่น้องอันใหม่พัชรีแล้วก็ตอบว่าแม่นว่าซั่นพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เป็นเอื้อยกับน้องกันพี่น้องตาฮักคักพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆคิดถึงตลอดจ้าคิดถึงมากค่ะซ้อแอนอรดีสุดสวยค่ะพี่น้อง love love นะคะรักๆค่ะซ้อแอนท่านี้กบาน คิดถึงมากค่ะอยากตามไปดูทุกที่เลยค่ะคิดฮอดหลาย อยากตามดูทุกที่เลยจ้าคิดถึงมากๆค่ะซ้อแอนพี่น้องตาฮักคักพี่น้องจ้าคิดฮอดจ้า คิดถึงมากค่ะซ้อแอนอรดีเกินคำว่าคิดฮอดมันคือ คิดถึงมากๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้องคิดถึงตลอดเวลาเลยค่ะซ้อแอนคนสวยพี่น้องซ้อแอนอรดีงามค่ะพี่น้องคิดฮอดอยู่แม่เบิกนำเจ้าก่อนแน่ทางพี่หน้าเข่งโพดว่าซั่นแม่อันลูกน้องเพิ่นก็มาแซวเล่นเนาะพี่น้องคิดฮอดตลอดจ้า คิดฮอดครับเสียงพ่อใหญ่บอยผู้ลางคนก็บ่เป็นตาอยู่แล้วซอสตอรี่รัวๆจ้าว่าซั่นพี่น้องตาฮักคักพี่น้องจ้าคำถามสุดฮิต ยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้จ้าว่าซั่นพี่น้องตาฮักคักพี่น้องจ้าบ่ ซ้อแอน ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเลยค่ะคิดถึงที่สุดค่ะซ้อแอนอรดีพี่น้อง ซ้อแอนผู้งามงามคักพี่น้องจ้าสวยงามคักพี่น้อง คิดฮอดตลอดจ้าคิดฮอดตลอดอยู่ไกลไปหาบ่ได้แต่ก็ส่งกำลังใจให้เสมอนะคะซ้อแอนอรดีขอให้ เฮงเฮงปังปังรวยรวยตลอดไปค่ะคิดถึงอยู่จ้า คิดฮอดหลายซ้อแอนอรดีคนสวย คิดฮอดตลอดเวลาแต่บ่ปากซื่อๆว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็แซวเล่นหนูคิดฮอดแม่ตลอด นั่นอีหลีบ่ว่าซั่นซ้อแอนแล้วก็มาแซวเล่นเพิ่นรู้จักกันพี่น้องคิดถึงคนสวย สวยงามมากค่ะซ้อแอนรักตลอดคิดฮอดเสมอค่ะ ฮักตลอดคิดฮอดตลอดฮัก ทั้งฮักทั้งคิดฮอดตลอดนางเอกในดวงใจคือแอนอรดีคิดฮอดมากค่ะแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆคิดฮอดตลอดค่ะแม่ซ้อแอนอรดีคนสวยพี่น้องสวยงามค่ะซ้อแอน จังใดก็ขอให้ซ้อแอนอรดีบอสบอยศิริชัยเฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องจ้ะพร้อมทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปทุกคนจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย